วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูผล การฟื้นฟูต้นทุเรียนที่เคย เป็นโรคใบติดหรือใบแห้ง ว่าหลังจากที่เราราดรด สารไตรโคเดอร์ม่าลงไปแล้ว นะครับ เพื่อกำจัดเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคใบติดแล้ว หลังจากนั้นเราฟื้นฟูต้นอย่างไรและได้ผลอย่างไร หลังจากที่เราพบว่า ต้นทุเรียนต้นนี้เป็นต้นที่เกิดอาการใบติดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นใบห้อยๆที่ปลิวพลิกไปพลิกมาตรงนี้เนี่ยคือหลักฐานของมันนะครับ ผมก็ได้ทำการ กำจัดหญ้าไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากกำจัดหญ้าส่วนหนึ่งแล้ว ส่วนใหม่ที่เห็นนี้ก็อาจจะงอกมาใหม่ยาวขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ ดินบริเวณด้านหน้าเกิดการแห้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็งดการให้น้ำ เพื่อ ให้มีน้ำเพื่อให้น้ำเกิดการระเหยออกไปมากที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็ได้ทำการ ขุดร่องระบายน้ำเห็นไหมครับ นั่นก็คือตรงบริเวณต้นนี้มันก็จะมีลักษณะของ เป็นเนินสูง เสร็จแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นร่องนะครับร่องลึกเหมือนกับร่องของโดนัทนะครับ เสร็จแล้ว ด้านนอกก็จะเป็นขอบสูงในลักษณะนี้ก็คือข้างในสุดเป็นกระทะคว่ำ ข้างนอกเป็นกระทะหงายนะครับ ตรงกลางก็รองรับน้ำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงส่วนนี้ ผมใส่อะไรเพื่อฟื้นฟูดินและก็ราก สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปเพื่อฟื้นฟูดินและรากก็คือ เนื่องจากว่าการที่เชื้อราเข้าโจมตีนั้น ก็เนื่องจากว่าดินขาดสมดุลนั่นก็คือสภาวะของ ดินเป็นกรด ดินเป็นกรดนี้ ก็อาจจะมาจากการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ มากไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีการใช้ปุ๋ยหมักนะครับ สลับกันกับปุ๋ยเคมี การใช้ปุ๋ยเคมีติดต่อกัน นานๆ หรือใช้จำนวนมากก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการที่จะทำให้ ความเป็นกรด ในดินนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงจนเกิดภาวะเหมาะสมสำหรับการทำให้เชื้อราเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเป็นบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่ปุ๋ยเคมีใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆแต่อย่าใส่มากครับจะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงของความเป็นกรดเป็นด่างในดินได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะปรับสภาพโดยการใส่โดโลไมต์ นะครับ รอบๆบริเวณต้น นะครับ อันนี้คือการฟื้นฟูดินนะครับ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูดินเราก็จะเน้นหนักไปทางด้าน อินทรีย์ชีวภาพ นะครับ การราดไตรโคเดอร์ม่านั้นเราไม่ได้ราดครั้งเดียวเราราดประมาณ2ครั้งแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ผสมลงไปในปุ๋ยหมักเช่นเดียวกัน และอีกส่วนสำคัญหนึ่งที่จะช่วยฟื้นฟู ทำให้มันแตกกิ่งแตกยอดได้ดีอันนั้นก็คือใช้สารเสริมนะครับสารเสริมคุณภาพที่มีคุณภาพสูงนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าอาหารเสริมนั่นเองตัวนี้ผมใช้ สาหร่าย amino สาหร่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้นะครับ amino สาหร่ายราดไปอยู่2ครั้งนะครับติดติดกันก็คือห่างกันประมาณ 3-5 วันแล้วก็ราดอันนี้ ราดได้2ครั้งแล้ว ผลที่เห็นก็คือ จากใบที่เป็นลักษณะที่ใบห่างๆแล้วก็มีก้านเป็นก้านธูปก็คือเหลือแต่ก้านนะครับไม่มีใบ ก็จะมีใบอ่อนแทงออกมาและใบอ่อนนั้นก็กำลังเจริญเติบโต นะครับแล้วก็มียอดอ่อนเกือบจะทุกกิ่ง นะครับ ใบเก่าๆก็จะเริ่มผลัดออกไปในลักษณะนี้นะครับ กิจกรรมล่าสุดที่ผมทำก็คือใส่ปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของขี้ไก่กับ ขี้วัวนะครับ ใส่ลงไปใส่ห่างๆต้นนะครับตอนนี้ปุ๋ยเคมีงด นะครับอีกสำคัญหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คืองดน้ำเช่นเดียวกันนะครับอาศัยแต่น้ำฝนอย่างเดียว เพื่อฟื้นฟูราก นะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นฟู รากและลำต้นก็เป็นสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำก่อนก็คือการฟื้นฟูรากฟื้นฟูดินนั่นเองส่วนยอดนั้นมันจะมาทีหลัง นะครับ ก็จึงนำความก้าวหน้านี้มาเป็นบทเรียนให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับถ้าหากว่า เกิดโรคใบติด นะครับจะทำอย่างไร และก็แก้ไขอย่างไรนะครับเพื่อให้พืชนั้นกลับมา มีใบดก แข็งแรงสมบูรณ์เช่นเดิมนะครับ